สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับ Double A Together Turkey กันแล้วนะคะสำหรับวันนี้นะคะเรากำลังเดินทางไปที่ตัวจังหวัดกัน เพราะว่าเราจะพาน้องเอเนสไปสอบวัดความรู้ อย่างที่เราเคยคุยกันนะคะว่าน้องได้เป็นตัวแทนของโรงเรียนในการสอบวัดความรู้กับเด็กตุรกีทั่วประเทศเลย แต่ว่าช่วงสอบตอนนั้นนะคะ ก็เป็นช่วงที่เรากลับไปเมืองไทยนะคะ โชคดีว่าคุณครูแล้วก็ท่านผอโรงเรียนนะคะทำเรื่องเลื่อนสอบให้ เราจึงเดินทางไปสอบกันในวันนี้ ซึ่งต้องบอกเลยนะคะว่าอากาศวันนี้ที่ในตัวจังหวัดนะคะ ติดลบเลย ค่อนข้างที่จะหนาวมาก เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะว่าบรรยากาศการเดินทางไปสอบของน้องจะเป็นอย่างไรบ้าง แล้วก็น้องจะทำได้ไหมนะคะ เป็นไงคะลูกง่วงเหรอ ง่วง สำหรับการสอบนะคะก็จะเริ่มประมาณ สิบเอ็ดโมงครึ่งแต่เราก็เผื่อเวลาไว้ก่อนนะคะ ประมาณครึ่งชั่วโมง เนื่องจากสภาพการเดินทางนะคะ เราจะต้องเดินทางขึ้นลงภูเขานะคะ เพื่อไปในตัวจังหวัดระยะทางประมาณ สี่สิบห้า กิโลเมตรนะคะ เราก็มาถึงสถานที่สอบกันแล้วนะคะ
มาดูโอแพคุมโบ อ่า
อากาศเย็นมากเลยนะคะ ไหนพูดสิควันออกปากไหมคะ โอ้ยมันหนาวนะคะ เห็นมีแดดอย่างนี้แต่ว่าหนาวมากเลย
นะคะ ไม่หรอก
Nines are you ready? Yes โอเคค่ะ ทำให้ได้นะคะ
แต่นะ
ทำให้ได้นะคะ
แต่ว่าถ้าก็พี่ตึงเหมือนเรา
ถ้าข้อไหนหนูไม่มั่นใจหนูก็ผ่านไปก่อน แล้วค่อยย้อนกลับมาทำใหม่
เขาไม่ว่าเหรอ
ไม่ว่าค่ะลูก ถ้ามันเป็นข้อสอบที่เขากำหนดเวลาให้เราอย่างเช่น หนึ่งชั่วโมงอย่างเงี้ย ถ้าข้อไหนเราไม่มั่นใจเราก็ผ่านไปก่อนแล้วค่อยย้อนกลับมาทำ อืม เดี๋ยวปีหน้าพี่เรนค่อยมาเนาะ
เอ็นมา เอ็นมาดูเอาแพคมผมมา
ไปไหนคะลูก
อันนี้ มาดูเอาแพคม ดูพวงมาลัยของเอาแพคมผมอะ
เด็กๆเจอรถก็ชอบกันอีกแล้วนะคะ
ดูพวงมาลัยของ
เด็กที่มาสอบวันนี้ก็จะเป็นเด็กที่ตกหล่นจากวันที่ เก้า กุมภาที่ไม่สามารถมาสอบกันได้นะคะ
แล้วหนูก็ว่าโอเคคมบทเนี่ยก็ว่า
ป๊าป๊ามาแล้วค่ะ เตรียมพร้อมไหมคะ นี่
ทนไม่ไหวแบบหนาว
มันหนาวลูก อืม เมื่อคืน
แล้วก็
ครับลูก
วันเมื่อวานหนูดูหนูดูหนูดูไอ้นั่นน่ะององศาว่าที่มามาดิสันจะมีเท่าไหร่
เท่าไหร่
พรุ่งนี้มันลบองสององศา
โอ้โห พรุ่งนี้ลบสององศาเลยเหรอคะ หนาวมากเลยใช่ไหมล่ะ
ใช่ตอนมันไม่ใช่ตอนเช้าหรอกมันคือตอนกลางคืน
ใช่ค่ะ เดี๋ยวเราจะพาเด็กๆเข้าไปรอข้างในกันก่อนนะคะ เอาไปลูกไปค่ะ
แม่คะ
ครับลูก
ว่ามันมีพูดว่าอะไรนั่นเหรอเหรอ
อะไรนะ
เรามันมีอะไรเหรอว่าแม่
ก็มีเด็กคนอื่นมาสอบกันด้วยไงคะลูก มั่นใจไหมคะ เมื่อคืนบาบาติวให้แล้วน่ะ
อะไรนะ
เมื่อคืนบาบาติวข้อสอบให้แล้วมั่นใจไหม
ดีใจ
มั่นใจ โอ้ยเย็นอะโอ้ยมันหนาว ลมพัดเย็นอะโอ้ย
ไม่ร้อน
โอ้ยหนาวไหมพี่แดน หนาวมากเลย ตอนนี้เราก็จะส่งน้องเข้าห้องสอบกันแล้วนะคะ รออยู่ข้างนอกนะคะ
แม่บ้าบ้าไม่คิดทำยังไงองศา
Bir şey olmaz. Bir şey olmaz.
เอเนส
Enes burada geliyor.
ไป ไปลูกไป
Burada.
แม่เนี่ยไม่ต้องใครเลย
ตอนนี้ป้าบาก็จะสวดมนต์ให้น้องเอเนสขอให้ทำข้อสอบได้ด้วยนะคะ พี่แรนก็เป็นกำลังใจให้น้องด้วย
Allah'ım sen bizim Enes'imize zihin açıklığı ver. Soruları kolay kolay yapsın, cevaplasın, başarılı olsun ya Rabbi. Amin.
อามิน
Amin. Dedim mi Allah'ım Enes'e zihin açıklığı ver. Sorular kolay gelsin. Hepsi.
ตอนนี้ก็มีเด็กบางส่วนออกมาแล้วแต่น้องเอเนสยังไม่ออกมาเลยนะคะ
แม่แต่ทำไมนะถึงยังไม่ออกมา
น้องตั้งใจทำไงคะลูกค่อยๆอ่าน ค่อยๆทำ ก็จะใช้เวลาเยอะกว่าคนอื่น หรือไม่ก็อาจจะไม่เข้าใจเลย <laughs> หนูว่าแบบไหน แม่ว่าน้องค่อยๆอ่านมากกว่าลูก
หนูว่าเนี่ยไม่รู้หมด
ไม่รู้หมดก็แม่บอกน้องว่าถ้าไม่รู้ข้อไหนก็เว้นไว้ก่อน แล้วค่อยกลับมาทำใหม่
<laughs> ไม่จะมีข้อที่เน็ตทำไม่ได้
ไม่ได้ก็ต้องเดาแล้วล่ะค่ะ โอ้ย
ต้องลาว่า
Aşkım.
ดี
ทำได้ไหมลูก
Heh, ver bak.
ทำได้นิดหน่อย
อ้าวนิดหน่อยเองเหรอ
แต่
Ne?
แต่เยอะนิดหน่อย
ทำได้เยอะใช่ไหมคะ
ได้เยอะนิด
อ่ะพี่แดนจุ๊บน้องให้กำลังใจน้องหน่อยปะ อะไรจุ๊บ น้องหน่อย
Geçmiş olsun.
เอ้ย
Aferin. Zor muydu aşkım?
Doğru.
Gel bakalım. Yaptın mı hepsini?
Yaptım.
Yapamadığın oldu mu? Hepsini yaptın mı?
Yanlış. Kaç tane yanlış? Söylemiyor.
Söylemiyor değil mi?
Evet.
Şey miydi? Hani biz evde yaptık ya biraz. Aynı öyle miydi sorular yoksa değişik miydi?
Değişik.
Değişik miydi? Zor muydu? Daha mı zordu? Daha mı kolaydı?
Bu, bu da zordu.
Zordu değil mi? Kaç tane soru vardı?
Biraz falan.
Toplam kaç tane var?
elli.
Oo.
Hepsini yaptın mı? Acele etmedin değil mi?
Bazen. Ama neden şey kapatıyorsun?
Aa. <laughs> Kaç kuran baba?
Hayır.
Yüz.
Doks, bak doksan üç.
Ya ben önce de hemen gitmiş. Biraz önce yüz elli iki.
<laughs>
Doğru değil mi?
Değil.
นี่ไง มาวีเดนิสเหรอพี่แลน
ใช่
เออ
Baba burası işte.
<laughs>
Evet, güzel değil mi burası?
โอ้
Ama bu aynı plastik gibi.
พลาสติก
ดูแบบเนี้ยดู Geldik işte.
อืม
Geldik Allah'a şükür.
ตอนนี้เราก็มาถึงที่มามาริสกันแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็จะพาเด็กๆมาดูของเล่นปลอบใจกันหน่อยนะคะ เพราะว่าพี่เลนบอกว่าตอนที่กลับไปเดฟเล็กไม่ได้ซื้อของเล่นกันเลย
อะไรเหรอ
ฮะ
อะไรเหรอ
อ่ะไปดูซิไหนบิซิเกล็ตดูซินะราคาจักรยานบ้านนี้นะคะ เจ็ดพันถึงแปดพันบาทเลยนะคะ เป็นไงคะ
เบลล่า
มีแบบใหม่ไหมลูก
ไม่มีเบลล่าเพื่อนน้องตกผิด
Yeni modeller gelmiş değil mi?
ไอฟอร์ดเฟียสตา
อ๋อ Ford Fiesta แล้วนายเนสได้อะไรลูกกระบะอะไรคะ
ก็ก็มาฟอร์ดเรนเจอร์แรปเตอร์ F หนึ่งร้อยห้าสิบ
โอ้โห
หนูก็ไม่ชอบคนสีขาว
พอแล้วใช่ไหมลูก ครับผม
แม่เขาเล่นยังมีรถ โอ้ย หนูว่านะคันนี้เสร็จ
เออ
เนี่ยดู หมา
เด็กก็มาขอเปลี่ยนกันอีกแล้วนะคะ ถูกกว่าด้วยดีมากค่ะ
อยากซื้อหมามาเล่นที่บ้าน
<laughs> ถ้าหนูเลี้ยงมันนะหนูก็ไม่มีสิทธิ์ได้ไปเมืองไทยนะ
นะเขาก็ซื้อก็ที่ประเทศไทยไปซื้อไซบีเรียนไม่ได้เลยจะได้อยู่ที่ประเทศไทยไปตลอดปี
อ่าแล้วถ้ามันอยู่ที่ประเทศไทยแล้วถ้าหนูคิดถึงมันหนูทำยังไงอะลูก หืม ระวังรถนะคะลูก
ไม่อยากเป็นอะไรเลย หนูอยากซื้อไซบีเรียนมาเป็นเพื่อนกับไซบีเรียน
<laughs> มาเป็นเพื่อนกับไอ้นั่นเหรอเกรวี่เหรอ
ใช่
หนูว่าไซแม่ว่าไซบีเรียนตัวจริงมันจะกัดเกรวี่หนูมากกว่า อ่ะไปเข้าบ้านกันค่ะ
อะไรนะ
ตัดมาที่วันอาทิตย์กันเลยนะคะ วันนี้พี่อาเซียก็เข้ามาเล่นกับเด็กๆนะคะ เราก็พาเด็กๆมาเล่นกันที่สนามเด็กเล่น เพราะว่าช่วงหน้าหนาวก็ไม่ได้แวะมาเลย ซึ่งวันนี้นะคะ อากาศก็พอตากแดดก็พอได้หายหนาวบ้างนะคะ และสำหรับคลิปนี้เราก็ต้องขอลากันไปก่อนนะคะ ขอบคุณสำหรับทุกการติดตาม ฝากกดไลค์ กดแชร์ คอมเมนต์เป็นกำลังใจ และอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่พลาดคลิปต่อไปกันด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ